วน คาดว่าต้องไปให้ถึงปลายทางก่อนสี่ทุ่ม ผมออกเดินทางตอนหนึ่งทุ่มเศษๆตลอดเส้นทางก็ค่อยๆมืดลงเรื่อยๆ ในใจผมจำได้แม่นว่าช่วงนั้นจะต้องผ่านโค้งร้อยศพที่ใครๆก็เล่าลือกัน ผมขับรถไปเรื่อยๆ อากาศค่อนข้างจะเย็น ด้วยความที่ถนนระหว่างอำเภอก็เปลี่ยวอยู่แล้ว บางช่วงไม่มีไฟถนนหรือไฟบ้านคนเลย เหลือเพียงไฟหน้ารถของผมที่คอยส่องไปข้างหน้า เวลาตอนนั้นประมาณสามทุ่ม ผมใกล้จะถึงโค้งร้อยศพแล้ว ผมตั้งใจขับรถช้าลงเพื่อความปลอดภัย และก็เพราะในใจลึกๆรู้สึกแหยงๆพอสมควร เมื่อใกล้ถึงจุดโค้ง ผมก็เห็นป้ายเตือนอุบัติเหตุเป็นอักษรสีแดงสะท้อนแสง ระวังโค้งอันตราย ผมผ่อนคันเร่งลงอีกครั้งเหลียวซ้ายแลขวา ไม่ให้มีรถสวนมา แต่คืนนั้นถนนกลับเงียบสงัด ผมไม่เห็นไฟหน้ารถของใครเลย จู่ๆโทรศัพท์มือถือที่ผมวางไว้บนเบาะข้างๆก็ดังขึ้น เป็นสายเรียกเข้าที่ไม่ปรากฏชื่อ เบอร์แปลก ผมก็ลังเลเล็กน้อยแต่ก็หยิบรับสาย เพราะคิดว่าอาจเป็นลูกค้าที่โทรมาบอกเส้นทางหรือแจ้งงานเพิ่มเติม แต่ปลายสายกลับมีแต่เสียงลม เหมือนลมกระโชก ผมพยายามเรียก ฮัลโหล ใครครับ ก็ไม่มีเสียงตอบ มีเพียงเสียงลมแทรกซ่าไปมา ผมเลยกดวางสายแล้วตั้งสมาธิขับรถต่อไป แต่ไม่ถึงหนึ่งนาที สายเดิมก็ดังอีก ผมหงุดหงิดเล็กน้อย แต่ก็รับสาย ใครโทรมาครับ คราวนี้กลับได้ยินเสียงคนหลายคนอื้ออึงคล้ายอยู่ในรถ หรือรถโดยสารที่ผู้โดยสารคุยกันเบาๆ พอเพ่งฟังให้ดีเหมือนมีเสียงผู้หญิงคุยโทรศัพท์บางคำ เดี๋ยวเดี๋ยวถึงนะคะ อีกไม่กี่นาที อะไรทำนองนี้ แต่เสียงขาดขาดหายหายๆผมฟังไม่รู้เรื่อง พอเรียกซ้ำก็ไม่มีใครตอบ ผมตัดสินใจกดวางและปิดเสียงโทรศัพท์ไปเลย คิดว่าน่าจะเป็นสัญญาณหลอนหรือว่าใครกดเบอร์โทรผิด เพียงไม่กี่อึดใจหลังจากวางโทรศัพท์ ผมก็ชะลอรถเพื่อเลี้ยวผ่านโค้งร้อยศพ ก่อนถึงโค้งไม่กี่เมตร ผมเห็นแสงไฟท้ายรถอยู่ข้างหน้า น่าจะเป็นรถตู้หรือรถมินิแวนคันหนึ่ง จอดเปิดไฟกระพริบฉุกเฉินอยู่ริมไหล่ทาง ในใจผมคิดว่าอ้าวก็ไหนว่าเงียบ เห็นว่าไม่มีรถสวนทางเลย นี่มีคนจอดรถเสียหรือเปล่านะ ผมไม่ใช่ช่างซ่อมรถโดยตรง แต่ถ้ามีคนต้องการความช่วยเหลือผมก็จะช่วยได้เท่าที่ช่วย ผมจึงจอดรถห่างจากรถคันนั้น